สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง 420 เทรดเพื่อชีวิตกันนะครับ วันนี้วันศุกร์ที่ 30 ครับผม กรกฎาคม เป็นวันศุกร์สิ้นเดือนที่เขาว่าโหดนะครับผม ขณะนี้เวลา 21.32 นาฬิกา 3 ทุ่มครึ่งนะครับผม ง่ายๆ เราก็มาเทรดกันครับผม วันนี้จริงๆเปิดกราฟไปประมาณ 2 รอบแล้วครับ นั่งรอบละชั่วโมงไม่ได้สักไม้เลยครับ <laughs> วันนี้ก็กะเหลือเศษ 4.40 ก็ กะใส่ไม้เดียวแล้วครับผมวันนี้ แล้วก็จะแพ้ชนะก็หยุดแล้วผม วันนี้เพิ่งเปิดกราฟมารอบใหม่ครับผม เดี๋ยวมารับชมกัน <coughs> อันนี้เป็นคลิปวิดีโอครับผมที่บันทึกไว้ วันนี้จบงานค่อนข้างไวครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้น บ้าง เดี๋ยวนี้มาอธิบายกันแบบละเอียดยิบยิบเลยครับผม หลักการเข้าและวิธีคิดในการเข้าครับ ด้วยเทคนิค rejection และแนวรับแนวต้านครับผมนี่ ตอนนี้ก็กำลังเลือกหากราฟอยู่ครับผม โอ้กราฟวันนี้แย่จริงๆ สมคำล่ำลือครับผม คืนวันศุกร์อยากจูบจุงเบย โอ้โห เอาผมเปิดมา คู่ UC ครับผม USD CAD เจอแนวแล้วผมเปิดมา ตีแนวแล้วครับ นี่ตีไปก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมเลือกแนวนี้เพราะอะไรครับ กราฟย่อลงมา มี reject ไหม ครับ โอเคครับ reject เรียบร้อย เข้าไปแล้วที่ 4.4 เหรียญครับ <laughs> เหลือเศษปั่นมาจาก 30 ครับผม พอร์ตเต่าเราค่อยๆเดินมาจาก 30 มา 50 ครับผม ก็ หมายเดียวพอผมวันนี้จะแพ้ชนะก็เลิกครับ <laughs> ก็เริ่มง่วงแล้วผม 3 ทุ่มครึ่งแล้วนอนดีกว่า พยายามอยู่กับกราฟให้น้อยที่สุดครับ ตอนฝึกอยู่กับกราฟให้เยอะที่สุด พอจะเทรดเป็นอาชีพแล้ว เราต้องอยู่กับกราฟให้มันน้อยที่สุดครับผม เพื่อลดความเสี่ยง การเทรด binary เป็นการเทรดที่เสี่ยงมากๆ ยิ่งอยู่นานเรายิ่งเสียสมาธิเสียโฟกัสครับผม ขอฝากไว้สักหนึ่งเรื่อง เดี๋ยวมาดูการวิเคราะห์ของผมกันครับผม ไม้นี้ผมเข้าด้วย แนวต้านเก่ากลายเป็นแนวรับใหม่นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูแนวกันสักเล็กน้อย แนวนี้นะครับผม เดี๋ยว เราใช้เปิดโปรแกรมมาก่อนครับ นี่ ลองของเล่นใหม่ ตรงนี้ครับผมยิงโดจินำทางเหมือนเดิมเลยครับผมนี่ ถ้าพี่ๆในกลุ่มจะรู้ครับผมว่าตีโดจินำทางลงแบบไหน โดจินำทางลงตัวนี้เลยครับผมนี่โดจินำทางส่งกราฟลงแข็งแรงนะครับกราฟขึ้นไปทดสอบปุ๊บส่งมาโอ้ส่งมาไกลอยู่ครับผมถึงจุดนี้ เสร็จแล้วกลับขึ้นมาอีกที ก็ส่งกราฟลงแรงนะครับผมทีนี้ แปลว่าแนวนี้มีความแข็งแรงมากผมและอีกอย่างนึงที่ยืนยันความแข็งแรงให้แนวคือนี่ครับผม Price Action แดงกลืนกิน แรงซื้อขึ้นไปหน่อยเดียวแต่แรงขายตบมาแท่งมาเริ่มแล้วผมนี่ ตรงนี้ ก็ตีเป็นโซนแนวต้านนะผมตรงนี้เรียกโซนแนวต้านแล้วหลังจากนั้นกราฟก็ลงยาวๆลงยาวๆครับผม จนมันกลับมา เล่นที่แนวอีกทีนะครับผมนี่ จนมันกลับมาเล่นที่แนวอีกทีหนึ่ง ไปดูซะหน่อย ไปดูภาพออเดอร์นะครับนี่ กลับมาเล่นที่แนวอีก สังเกตจากอะไรผมสังเกตจากตรงนี้ครับ กราฟตรงนี้ ขึ้นมาปลายไส้แข็งแรง ลง ขึ้นมาก็โดนตบอีกทีครับผมในตรงนี้ เรียกการปฏิเสธยืนยันว่าแนวนี้ยังใช้ได้อยู่ครับผมตรงนี้ และกราฟก็ break out ขึ้นไปครับผมโดยแท่งนี้ break out ขึ้นมา แล้วกลับมาย่อลงครับผมเจออีกหนึ่งนัยยะสำคัญก็คือ โดจินำทางอีกแล้วผมนี่เป็นโดจิตัวนี้เป็นแนวย่อยๆครับผมเล็กๆแต่ยืนยันความแข็งแรงให้เราได้ดีครับผมโดจิ แล้วก็เลือกทางขึ้นจากโดจิปุ๊บเลือกทางขึ้นแข็งแรงครับผม ส่งกราฟขึ้นแข็งแรง จังหวะนี้ก็ รอแท่งอ่อนแรงครับผมนี่เปิดมาเจอแท่งอ่อนแรงพอดีแท่งนี้ผมเป็นแท่ง ลังเลหรือแท่งโดจิอ่อนแรงให้เรานั่นเอง พอกราฟ ผมก็รอสัญญาณ reject ของผมอย่างเดียว กราฟย่อลงมาพอดีครับผมเปิดตอนผมเปิดมากราฟย่อลงมาปึ๊บก็ reject ขึ้นไปปั๊บผมก็กดได้เลยโดยไม่ต้องลังเลครับผมแล้วก็ win อีกอย่างนึงคือระยะที่กราฟสามารถวิ่งได้ครับผมนี่ ข้างบนนี้ก็มีแนวต้านอยู่แนวนึงครับผมเป็นระยะที่สามารถวิ่งขึ้นมาได้นะครับ ระยะประมาณนี้ครับผมนี่ให้กราฟวิ่งพักตัวได้เป็นจุดเล็กๆแคบๆโอเคผมวันนี้ก็จบงานค่อนข้างไวครับผมเลยอธิบายละเอียดนิดนึง บวกกับเทรนเป็นเทรนขาขึ้นนะผมนี่ตามเทรนกันไปเป็นกรอบสวยงามครับผมตรงนี้แต่ผมตีไม่ค่อยจะสวย ผมก็ follow trend นะผมตรงนี้ก็ follow trend ขาขึ้น หวังว่าพี่เพื่อนๆคงจะได้ประโยชน์กันนะครับผมส่วนใครที่อยากเข้ากลุ่มก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับเดี๋ยวผมมาดึงเข้ากลุ่มในนั้นก็มีวิดีโอมีภาพออเดอร์เก่าๆของผมให้ศึกษานะครับผม สำหรับวันนี้ก็ คงจบงานแต่เพียงเท่านี้นะครับผมนี่ ให้ดูว่าไม้เดียวจริงๆครับ ไม้เดียวจริงๆ โอเคครับ